สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนคลับทนายเพื่อประชาชน ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญ เคยได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ความยุติธรรมกับอยุติธรรม ลุงต้องเลือกความยุติธรรม แม้ตำรวจจะตั้งข้อหาเจตนาฆ่าเด็ก ต่อลุงแล้ว หรือยังไม่ตั้งก็ตาม ลุงควร ร้องเรียนขอความเป็นธรรมต่อท่าน ประธานคณะกรรมการใหญ่ที่กรุงเทพเพื่อฟังความสองฝ่าย เพราะลุงไม่ได้กระทำผิดตามข้อกล่าวหา โดยเขียนจดหมายลงทะเบียนตอบกลับ อี เอ็ม เอส เขียนฉบับเดียวและถ่ายเอกสารจ่าหน้าซอง ส่งถึงอัยการ สี่ท่าน ข้อความในจดหมายเหมือนกันหมด เมื่อท่านประธานได้รับจดหมายแล้ว ท่านจะเรียกประชุมคณะกรรมการ มีอัยการสูงสุด อัยการภาคสี่ และอัยการจังหวัดเพื่อพิจารณาคำร้องเรียน ถ้าไม่เขียนจดหมายร้องเรียนท่านประธานจะยุ่งเกี่ยวกับสำนวนไม่ได้ วิธีส่ง เขียนขึ้นต้นจดหมายว่า ถึงท่านประธานกอจุดทับ ท่านประธานอัยการสูงสุด ถึงท่านประธานอัยการภาคสี่ ถึงท่านประธานอัยการจังหวัดมุกดาหาร ท่านพัชระยุติธรรมดำรง ประธานคณะกรรมการอัยการ ท่านเคยเป็นอัยการสูงสุด ลุงพลเขียนจดหมายทำนองว่าข้าพเจ้า นายจุดๆๆถูกกล่าวหาว่า จุดๆๆจึงร้องเรียนขอความเป็นธรรม เนื่องด้วยเช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ข้าพเจ้าไปทำงานที่จุดๆๆถึงเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที ซึ่งไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ ขณะเด็กหายเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เก้านาฬิกา จึงไม่ใช่ผู้กระทำความผิด ลงชื่อชัยพล สำหรับรายละเอียดให้ปรึกษา ทนายษิทรา ทนายรัชพล ทนายสมเกียรติ มาดามลาเต้ เชื่อว่าทั้งสี่ท่านเห็นด้วย เพราะคดีนี้ประหลาดมากที่กล่าวหาว่าคนดีทำผิด ท่านทนายสมเกียรติอยู่ใกล้จะเป็นธุระแนะนำให้ลุงเขียนแบบรัดกุม อัยการจะได้ไม่ยื่นฟ้องลุงต่อศาล คงไม่มีท่านใดอยากให้ลุงขึ้นศาล ห้าปีขึ้นไป ถ้าทั้งสี่ท่านไม่เห็นชอบ เน้นนะ ลุงต้องเขียนเพื่อตัวเอง ให้ช่องเมเดย์ช่วย หาสถานที่ทำงานของอัยการทั้งสี่ ท่านเพื่อส่งจดหมาย เอฟ ซี ลุงกับ YouTube ฝ่ายลุง ช่วยแชร์ ช่วยเสนอทาง YouTube และช่วยสนับสนุนบทความนี้ให้ลุงอ่าน ช่วยให้กำลังใจลุง สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ บางคนคิดว่าการหาข้อมูลสู้คดีนั้นต้องไปหาไอซอ หาคลิปไอซอ นั่นคือการช่วยทำคดี แต่มันกลับทำให้ชัยพลช้ำหนัก เมื่อรู้ว่าถูกด่านหน้าแกง เอาจนเปื่อยขนาดนี้ วันนี้มีด่านหน้าคนไหนเล่านิทาน ยืนยันมั่นเหมาะว่าไอซอนี่แหละจะขี่ม้าขาวมาช่วยชัยพลแทนทนายตั้ม ไหนมีคนไหนกล้าพูดถึงเรื่องนิทานอีกไหม เงียบหมด เพราะใครถามก็แถ แทด จนขนตูดร่วง แถออกอาการครั่งแกล้งบ้า ไปซะนั่นแหละ ฮ่าฮ่า การวางแผนสู้คดีมันต้องแก้จากข้อกล่าวหา ว่าเราทำผิดตรงไหน แก้ตรงนั้นไม่ใช่ไปหานายพ่อนายแม่มาเป็นคนผิดแทน เราเป็นจำเลยถูกกล่าวหา อย่าไปกล่าวหาคนอื่นต่อให้ยุ่งยาก คำถามวันนี้ที่ขบคิดคือ กล่าวหาชัยพล พรากชมพู่ไปทิ้งให้ตายบนเขา ว่าแต่ชัยพลพรากไปทิ้งยังไง เดินจูงไป หรือเด็กสลบแล้วอุ้มไป เดินจูงชมพู่ไปนี่ถอดเสื้อเด็กแล้วใช่ไหม ถึงมีรอยหญ้าบาดเต็มหลังไปหมด หรือว่าเดินจูงไป เอาก้านมะยมตีไปด้วย แผ่นหลังถึงมีรอย ถ้าอุ้มเด็กสลบไปทิ้ง แล้วรอยบนศพมายังไง น่าคิดไหม พนักงานสอบสวนที่เขียนบทต้องแต่งบทให้ไหม เอาให้เข้ากับศพ เดี๋ยวไม่เนียน ฮ่าฮ่า ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายษิทราเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความอย่างเร่งด่วนดังนี้ครับ อัปเดตคดีโจ้ถุงดำครับ วันนี้ผมได้มาให้การและนำคลิปเหตุการณ์คดีผู้กำกับโจ้มามอบให้คณะกรรมการสอบสวนของจเรตำรวจแห่งชาติ ในคดีสอบวินัยร้ายแรงผู้กำกับโจ้พร้อมพวกรวมเจ็ดคน โดยพลตำรวจโทสราวุธ การพาณิชย์ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาสอบและรับมอบหลักฐานด้วยตัวเอง ในส่วนคดีวินัยถือว่าคืบหน้าไปเยอะมาก ทราบจากพลตำรวจโทสราวุธว่า พลตำรวจเอก วิษณุปราสาททองโอสถ จเรตำรวจแห่งชาติได้สั่งให้รีบสอบสวน โดยให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ในขณะนี้ได้มีการแจ้งข้อหาแก่ผู้กำกับโจ้พร้อมพวกไปแล้ว หลังจากวันนี้คณะกรรมการก็จะเข้าไปสอบผู้กำกับโจ้อีกครั้งหนึ่ง และให้ผู้ต้องหาชี้แจง แล้วรีบสรุปสำนวนวินัยร้ายแรง โดยจะให้ความจริงปรากฏต่อสังคมโดยเร็วที่สุด คดีนี้อยู่ในความสนใจของประชาชน และพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่รับผิดชอบ เร่งสอบสวนอย่างตรงไปตรงมา อีกทั้งนิ้วไหนร้ายก็ให้ตัดทิ้ง ผมในฐานะภาคประชาชนก็สนับสนุนแนวคิดของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งหากมีตำรวจคนไหนที่ทำไม่ดี ทำผิดกฎหมายซะเอง ผมก็จะส่งข้อมูลให้กับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยตนเอง ส่วนตำรวจที่ดีผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตต่อไปเรื่อยๆนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด แม่ชมพู่ตัดขาดญาติ ลั่นฟ้อง คนแขวะ กรณีแม่น้องชมพู่ออกมาไลฟ์สด ผ่าน เฟซบุ๊ก ของตัวเอง เพื่อแจ้งข่าวให้แฟนๆทราบว่าขณะนี้กำลังจะเตรียมข้อมูลส่งให้ทนายความส่วนตัวเพื่อดำเนินคดี ฟ้องร้องกับคนในครอบครัวหลังจากปรึกษาหารือกัน แล้วว่าผู้ชายใส่เสื้อเหลืองที่ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ช่องหนึ่ง กล่าวหาและพูดพาดพิงทำให้ได้รับความเสียหาย และสังคมเกิดความเข้าใจผิดในตัวของแม่น้องชมพู่ ขณะที่น้าต่าย นางจุไรพร สุขพันธ์ และน้าแต่ นายนรินทร์ หลาโพ ก็ได้ออกมาระบายความรู้สึกของตัวเองผ่านช่อง YouTube เช่นกัน โดยมีการพูดถึงบุคคลบุคคลหนึ่ง ชื่อว่าแม่น้องผลไม้ ทำไมจะต้องถอนฟ้องและไม่ดำเนินคดีกับคนบางคน แต่กลับยืนยันจะดำเนินคดีกับคนในครอบครัว และยังพูดว่าจะมอบโลงเย็นให้ หมายถึงขู่ฆ่าหรือไม่ ทั้งนี้หากถูกฟ้องจริงก็จะฟ้องกลับทันทีเช่นกัน ซึ่งล่าสุดนะครับทีมข่าวได้เดินทางไปยังหมู่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารเพื่อตรวจสอบข้อมูลและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่แม่น้องชมพู่ไม่อยู่บ้านเนื่องจากเดินทางไปไหว้พระที่วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหารจังหวัดนครพนม กับนายอนามัยวงศรีชาสามีและลูกสาว ทีมข่าวจึงได้โทรศัพท์ติดต่อไปยังนางสาวิตรีวงศรีชา แม่น้องชมพู่ แต่ข้อความว่าตนถูกพาดพิงมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งบุคคลดังกล่าวได้ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ของตัวเอง ตนจึงได้ปรึกษากับอัจฉริยะ ว่าสามารถจัดการอย่างไรได้บ้าง ซึ่งขณะนี้ทีมทนายกำลังรวบรวมหลักฐาน แต่ยังไม่ยืนยันว่าจะฟ้องร้องหรือไม่ เป็นเพียงการเตรียมเอกสารข้อมูลไว้ก่อน โดยหวังว่าหลังจากนี้จะไม่มีการพาดพิงมาถึงตนเกิดขึ้นอีก ไม่เช่นนั้นคงจะต้องฟ้องร้องจริงๆ โดยสาเหตุของการปรึกษานายอัจฉริยะ เกิดจากการที่ตนรู้สึกทนไม่ไหวแล้ว ตนตั้งใจทำงานขายผ้า และมุ่งมั่นที่จะดำเนินคดีเกี่ยวกับน้องชมพู่เท่านั้น แต่ตนกลับถูกพาดพิงเรื่องอื่นๆไม่หยุด ซึ่งตนคิดว่าหากทนต่อไปก็คงเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่จบไม่สิ้นดังนั้น การระเบิดออกมาอาจจะเจ็บครั้งเดียวและจบ ตนจึงอยากรู้ว่าถ้าฟ้องร้องจะเป็นอย่างไรต่อไป ทั้งนี้ เมื่อคนในครอบครัวมีปัญหา ตนเชื่อว่าตายายคงหนักใจ แต่หากคิดแบบเป็นกลางตายายควรจะเข้ามาเป็นตัวกลางและตักเตือนให้ต่างฝ่ายต่างหยุด แต่ขณะนี้ยังไม่มีการเข้ามาเป็นตัวกลาง